จุน้ำจิ้มเลย จุสักคำมันก่อน มันจะมีเอ็นหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แจ่วพี่น้องแจ่วขม หอมบัวซอยหอมบัวพี่น้อง สองเมนูนี่ เมนูดิบกับเมนูสุกนะพี่น้อง กินสองอย่างเลยกินดิบไปกินสุกกิน เมนูงัวมา เมนูงัว วันหยุดพี่น้อง เสียงผักปอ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 ก มีขมพี่น้อง ขมขมจังหน่อยเลย น้ำปลา น้ำปลาแท้น้ำปลาแท้ ใส่หลายเข้มหลายใส่หน่อยเข้มหน่อย ผงขาว หลายผล เพื่อความนัว ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่งหน่อย พอได้กินมันปลาร้าปลาร้า พริก พริกป่นพริกป่น ลาบมันมีพริกกับหัวหอมๆพี่น้อง พริก ข้าวคั่ว ข้าวคั่วต้องคั่วใหม่เลย พริกข้าวคั่วหัวหอม หัวหอมเอามาซอยซอยไปเลย หัวหอม กับพริกสดใส่กันเลย ใส่เข้าไป คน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 ยังไง นี่ครับ ลาบงัว กินมันออกเลยพี่น้อง กินกับขัวพี่น้องเอ้ย น้ำลายก็ไหลเลยวันนี้ ซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิง โอ้ซิมเบิงคำหนึ่ง กินกับขัวมากกับล้วนเนื้อน้ำลายแตกเลยพี่น้อง เพิ่มความนัวหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัวความเค็มหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่เข้าไป จัดไป จัดไปพี่น้อง ตอนเช้ามา จิบเหล้าขาวจักหน่อยในอาการนะพี่น้อง เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้วันหยุดมื้อนี้ วันหยุดต้องมีงัว ลาบงัวพี่น้อง ลาบงัว ลาบสุก ลาบดิบเลยวันนี้ โอ้ จุ ดิบจุ ลาบเป็นลาบสุกพี่น้อง ซิมมันจะคำก่อน ข้าวเหนียวอุบลพี่น้อง จุน้ำจิ้มเลย จุจะคำมันก่อน โอ้ย หอมข้าวคั่วแฮงพี่น้อง ขมอำลำ ลาบสุกเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขมเพิ่มอีกกำ เจ้าไปอีกนะ เออ มันขมเลย ขมแจ่ว เนื้อก็มีความนัวพี่น้อง เนื้อผงชูรสหรือเปล่า <laughs> แซ่บเป็นแซ่บพี่น้อง โอ้ น้ำลายจะไหล มันจะมีเอ็นหน่อยหนึ่งพี่น้อง ลองซิมเอ็นหน่อยหนึ่ง เอ็นงัว เอ็นงัว โอ้ย เอ็นเหนียวไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็แซ่บคือเก่า <laughs> สูตรนี้ไว้พี่น้อง สายดิบดีกว่า มันต้องเผ็ดๆ จังหน่อยพี่น้อง ตำหมดซอสเลยพี่น้อง งัวนี่มันเอกลักษณ์ของงัวพี่น้อง มันจะมีไขมันหน่อยหนึ่ง เวทเนอร์มันจะให้มันแซ่บๆ ต้องมีไขมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไขมันมันมี อูมามิในหั่น กินไปจ่มไปพี่น้อง จ่มจักบาดนะ เบิดทั่วประเทศในโลกเนี่ย ทุกๆประเทศในโลก ประเทศในโลกเนี่ย รัฐบาลจะออกมาปกป้องประเทศชาติพี่น้อง <laughs> ทุกๆประเทศเลย ที่มันสู้กันอยู่อย่างนี้ กับรัฐบาลพี่น้อง รัสเซีย ยูเครน กลุ่มฮามาส พวกนี้มันมาปกป้องประเทศ โดยผู้นำประเทศพี่น้อง มาคิดกับการในประเทศไทยพี่น้อง บ่ปกป้องประเทศพี่น้อง มันเป็นจั่งใดกัน โอ้ย ทัวร์จะมาลงมานะ รัฐบาลเขาเฮ็ดหน้าที่ของเขา แต่มันบ่ทันใจประชาชนพี่น้อง ประชาชนบ่พอใจ รัฐบาลช้าโพด มันแอบคิดบ่ได้ว่า เอ้ย มันไปแอบเฮ็ดหยังกันรัฐบาล มีหยังมันบ่บอกประชาชนหรือเปล่า ประชาชนคนไทยเอาย้อนคิด ผืนแผ่นดินไทยอะ ทหารแลกมา เอาเนื้อเอาชีวิต ร่างกายแขนขาแลกมา เพราะมันสงบศึกให้ถอนทหารออกมาเฉยพี่น้อง รัฐบาลก็บ่เข้าใจ เอาหลายก็ทัวร์สิลงอีก เดี๋ยวข้อยก็จะเอิ้นไปปรับทัศนคติอีกพี่น้อง เว้าส่ำนี้แหละ เนื้องัวนี่ก็แซ่บ ชายแดนก็สู้กันไป คนไทยเฮาก็ยอมรับกันไป รัฐบาลก็เป็นคนที่เฮาเลือกมาแหละ เฮาเลือกเข้าไป บางคนก็เฮ็ดดี เฮ็ดตามที่มันสัญญากับเฮาไว้ บางคนเห็นเงินหลายๆ มันก็เปลี่ยนพี่น้อง มันก็มีคนดีคนบ่ดีพี่น้อง เฮาประชาชนก็เบิ่งมัน เฮาเลือกมันไปอะ โอ้โห อันขาวๆ นี่พี่น้อง 30 กีบ อื้อหือ อีกอย่างหนึ่งอะ สส ที่มันเข้าไปอะ มันบ่สนใจอะ มันบ่สนใจ มันก็ไปหาเงินอย่างเดียว เฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮ็ดหยังก็ซ่าง ให้กูได้เงิน มันเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวมันเอาเงินน่ะ มันคิดว่าเอาเงินมาซื้อประชาชนพี่น้อง คนแต่ก่อนนี่มันบ่มียูทูบ บ่มีให้ความรู้ เขาเอาเงินมาให้ก็เอา เลือกเข้าไป คนเลือกแน่ คนบ่เลือกแน่ พอการมาการเมืองมันเข้าไป มันก็ไปเฮ็ดตามใจมัน เอาพรรคเอาพวกเข้าไป โกงบ้านโกงเมือง เงินเฮ็ดทาง 10 ล้าน เฮ็ดได้จริง 7 ล้าน อีก 3 ล้านก็ไปแบ่งกัน นักการเมืองมันก็ฉลาดขึ้น มันได้เงินส่วนต่างภาษีเข้าไปปุ๊บ มันก็เอาไปซื้อเสียงอีกพี่น้อง <laughs> รอบหน้ามันก็เข้าไปอีก แต่มันได้ 3 ล้านนะ รอบหน้ามันเอาไป 10 ล้านนี่พี่น้อง จากซื้อคนละ 200 ก็คนละ 2,000 นะพี่น้อง พอมันได้เข้าไปอีก ก็ไปเอาอีกพี่น้อง เอาไปอีก กินไปอีก สร้างเป็นเครือข่ายทีนี้ สร้างเป็นเครือข่ายชื่อเสียง ฟังแล้วมันก็บ่น่ามีเสียหาย แต่มันความเสียหายมันเกิดขึ้นพี่น้อง มันเกิดขึ้นคือว่ามันมีอำนาจรัฐมันบ่เต็มที่พี่น้อง มันมีคนแบบนี้หลาย เฮาเลือกเข้าไปนั่นแหละ เฮาไปโทษเขาบ่ได้ เฮาก็เป็นคนเลือก <laughs> ปัญหาที่มันบ่ได้ถืกการแก้ไขพี่น้อง เรื่องใหญ่ๆ มันเกิดจากเรื่องน้อยๆ ซื้อเสียงเข้าไป เอาผลประโยชน์ให้พวกเจ้าของ พวกเจ้าของ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น แรงงานต่างด้าว ขายของ ขายของ สร้างปัญหา ฆ่ากันตีกัน ฆ่าคนไทย แรงงานต่างข้ามชาติ ถืกกฎหมายในผิดกฎหมายเนี่ย ผ่านไป บ้านพี่น้องมีบ่ บ้านผมนี่หลายคัก คนงาน คนมาแต่ต่างประเทศก็มีคนดีคนบ่ดีพี่น้อง ไปถืกคนดีก็ดีไป ไปถืกคนบ่ดีมันก็ข่าว <laughs> เป็นข่าวหลายคนเนี่ย ฝากไว้คลิปพี่น้อง บ่ได้มันซื้อเสียงครับ พระประโยชน์มัน ลองล้มล้างระบบนี้ออกไปพี่น้อง เลือกคนบ่ซื่อ อย่างน้อยมันก็บ่โกง อาจจะพัฒนา อาจจะบ่เก่งส่ำบักคนซื้อเสียง คืออาจจะโกงก็โกงหน่อย เพราะว่าต้นทุนมันบ่ได้ลงทุนหลาย เผลอๆ มันบ่กล้าเอาพี่น้อง คนที่บ่ซื้อเสียงเข้าไปในสภาเนี่ย มันจะบ่กล้าเอาเงิน เพราะว่าเขาต้องรักษาตัวเขาแล้วก็รอบหน้า ถ้ามันไปเฮ็ดตัวคือคนอื่น มันก็จะเป็นแบบคนอื่น คนไทยบ่ได้โง่หรอก คันคนไทยโง่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งไปแล้วพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้มันยาวแล้ว <laughs> แซ่บงัวแซ่บแซ่บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย